สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่นำจะพาทำพานไหว้ครูแบบง่ายค่ะ แบบประหยัดค่ะ โดยเราใช้วัสดุจากครัวเรือนค่ะ นั่นก็คือวัสดุจากพืชผักสวนครัวค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้ค่ะ อันดับแรกก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ ดอกแค ตะปูเข็ม เทียน ธูป มะเขือเทศ และพานที่เราใส่โอซิสและใส่น้ำแล้วนะคะ วิธีทำมีดังนี้ค่ะ เราจะนำดอกแคมาวางเรียงกันเป็นวงกลมค่ะ โดยเราจะใช้ตะปูเข็มในการปักหมุดยึดไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้มะเขือเทศวางเรียงกันเป็นวงกลมค่ะ โดยเราจะใช้เข็มหมุดปักเพื่อยึดไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วนำธูปและเทียนมาปักตรงกลางค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำดอกไม้มาปักตรงกลางค่ะ ดอกไม้ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกมัมสีม่วงค่ะ เสร็จแล้วค่ะวิธีการทำพานไหว้ครูแบบง่ายค่ะ ทั้งประหยัดและก็ทำง่ายด้วยค่ะ ทดลองทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้แม่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของแม่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และกด Subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของแม่แรมกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ